ต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่กับ เภสัช ที่เป็นเภสัชไม่ได้ขายยานะเป็นเภสัชขายน้ำมันเครื่อง <laughs> ต้องแปลว่าเป็นเภสัชดีกว่า
เภสัชน้ำมันเครื่อง ครับผมครับครับ ครับ
สมมุติว่า อยากให้พี่ฟุกอ่ะให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องหน่อยเพราะพี่ฟุกว่าขายมานานมากแล้วก็รู้มานานมากแล้ว
ครับครับผม ครับ
มา
ก็จริงๆเนี่ยทำไมถึงเรียกตัวเองว่าเหมือนเภสัชนะครับเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยลูกค้าอยากได้อะไรเนี่ยเราหยิบให้ได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม อืม
นะครับแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดผมก็เลยลองถามลูกค้าว่าพี่ครับ เลขไมล์ใช้ไปเยอะยัง เลขไมล์กี่กิโลครับอย่างเงี้ยสมมติลูกค้าใช้ Honda ใส่530มาตลอดแต่ใช้ไปสัก 150,000 150,000 กิโล
อืม ครับ
ผมก็จะบอกลูกค้าบอกพี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปสักเบอร์40ดีกว่า นะครับคือความหนืดเนี่ยเราจะดูตรงนี้
อืม
อ่ะ 5W เนี่ยมันคือค่าของอากาศนะครับก็คือว่า5องศาแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ทนความหนาวแค่5องศามันทนติดลบได้ประมาณสักเกือบๆ-5นะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งโอเคมันไม่เกิดขึ้นกับบ้านเราอยู่แล้ว
อืม
นะครับความหนืดเนี่ยคือเป็นค่าความหนืดด้านหลัง นะฮะซึ่งตรงเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญว่าทำไมรถบางคันขับแล้วเสียงมันดังไม่มีกำลังอัดไม่มีพลังก็มาจากตัวนี้ สมมุติว่าอย่างที่ยกตัวอย่างว่า Honda คันเมื่อกี้ ใส่530มาตลอดเลย
ครับ
แล้วเริ่มวิ่งไม่ค่อยออกแต่ด้วยความที่ว่าแมนนวลมันระบุให้ใช้แต่530 ลูกค้าบางทีก็กลัวที่จะไปใส่เบอร์อื่น
อืม อืม
ทำไมผมถึงแนะนำเบอร์40 40เนี่ยหนืดกว่านะครับ
อืม
มีความหนืดที่หนืดกว่า
ยิ่งเลขมากยิ่งหนืดขึ้น
ใช่ แล้วก็ เวลารถเนี่ยมันมีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยความหนืดพวกนี้มันจะ drop ลง
อืม
เวลาจะวิ่งไม่ออกเนี่ยมันคือช่วงตรงนั้นแหละที่ความหนืดเนี่ยมันลงไปแล้วมันไม่สัมพันธ์กับกำลังเครื่องยนต์นะครับเราก็เลยจัดตรงนี้ให้กับลูกค้าทำไมลูกค้าถึงชอบหรือว่าชอบที่เราแนะนำเพราะว่าใส่ไปรถมันดีขึ้นไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะน้ำมันเนี่ยราคา
อืม
1,800 เท่ากัน
อือหือ
แต่เราแค่ขยับเบอร์เพื่อให้ใช้งานแล้วมันสัมพันธ์กันกับการใช้งานแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่บางทีแบบ ผมว่าบางคนมองข้าม
ครับ
ใช้คำนี้ดีกว่า
อ้าวแล้วอย่างถ้าไป40แล้วถ้าวิ่งไปอีกแสนโลแล้วต้องไปไหนต่อพี่
มี50ก็มีครับ
50 ก็มีเหรอครับ
50 60 70มี ใช่
อืม
อ๋อ
แต่ว่า60 70เนี่ยมันจะเป็นเบอร์เมืองไทยเนี่ยส่วนมากจะเป็นเบอร์เฉพาะทางก็คือสาย racing
อืม
อ๋อ
แต่ถามว่ามีไหมมีแต่ก็ต้องจ่ายแพงขึ้นนิดนึง
สาย racing ก็ต้องการความที่มันหนึบแล้วมันร้อนกว่า
อยู่ที่ประเภทรถด้วยจริงๆอย่างเงี้ยอย่าง drag อะ ใส่เบอร์ยิ่งหนืดน้อยเท่าไหร่ยิ่งดี แต่
drag เหรอครับพี่
ใช่
รถ drag นะ อ่า
quarter mile ถ้าเรียกอย่างเงี้ย
ควอเตอร์ไมล์
quarter mile เนี่ยจริงๆอ่ะความหนืดต้องน้อยๆเพราะรถมันวิ่งแป๊บเดียวตุ๊ด
ระยะสั้น
อืม
ตุ๊ดตุ๊ดใช่ไหมฮะแต่ว่าที่มันจะพังไม่พังเนี่ย
อ๋อ
คือมันคือ performance ของตัวน้ำมันเครื่องด้วย
ครับ
น้ำมันเครื่องไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอายี่ห้ออะไรใส่ก็ได้ใส่น้ำมันอะไรก็ได้ใส่ลงไป
อืม
คุณต้องเลือกน้ำมันดีๆเหมือนที่เมื่อกี้มีคลิปหนึ่งที่เราไปทำกันเนี่ยที่บอกว่า4 ลิตร ล่อไป 6-7 พันบาท
อืม
อืม
ตรงเนี้ยมันคือสารที่สำคัญที่ใส่เข้าไป เพื่อให้รถมันทนความร้อนได้
พันม้าอะไรเงี้ย
อืม
พันไม้อย่างเงี้ย
ยิ่งพันม้าก็ยิ่งร้อน
ใช่ใช่
อืมเครื่องก็ทำงานหนักขึ้น
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงครับอันนี้สงสัยอย่างเมื่อว่าพี่บอกว่า-5แล้วอย่างไปบางประเทศเขา-20ก็ต้องใช้แบบไหนครับ
ครับผม อ่า จริงๆมันจะมีเบอร์0ครับ เบอร์นำหน้าเนี่ยอย่างง่ายๆ0 W อ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับ0
0W อย่างเงี้ยเหรอครับ
W 20
อืม
นะครับ0เนี่ยก็คือมันมีการเรื่องของการทนติดลบได้มากขึ้นนะครับ นะครับจริงๆตอนเนี้ยเมืองนอกมี-1 -2นะผมจำไม่ผิดน้ำมันเมืองนอกนะอ่าฮะแต่บอกจริงบ้านเราไม่ได้ใช้
อืมแค่ -1 -2มันก็ไป-20ได้ใช่ไหมพี่หมายความว่า
เราเป็นมอง ใช่ครับ ใช่ครับ 0ก็ไป -20ได้แล้วครับครับ
ในอุณหภูมิ อ๋อ
ครับ
โอเค
จริงๆมันจะมีตารางชาร์ตอยู่ครับไว้เดี๋ยวผมส่งให้แบงค์ดูก็ได้นะครับว่า
โอ้โหพี่
แบบเป็นยังไงบ้างเราดูเล่นๆได้เราดูเล่นๆได้นะครับ
ลึก อ่า อ่ะแล้วมันมีอะไรต่อยังไงต่อที่แบบว่า
ครับ
อยากรู้อะไรบ้างแม็ก
เห็นผมเห็นอันเนี้ย coolant เมื่อกี้ที่
ไม่ coolant เดี๋ยวเราทำอีกคอนเทนต์หนึ่งใช่
อ๋อดูคุณทาง
โอเคก็ตรงเนี้ยผมมีทำเป็น product เฉพาะทางผมเรียกคำนี้แล้วกันอันนี้เรียกว่าน้ำมันโช้ค
อืม
นะครับซึ่งน้ำมันโช้คเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ของมอ
ตัวเนี้ย
ของมอไซ
ไซค์เนาะ
มันใส่ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์
ค์
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยมัน
โอเค
ครับ
มาที่ตรงนี้นะครับน้ำมันโช้ค
น้ำมันโช้คครับก็ตรงนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งหรือเป็นจุดขายของที่ร้านนะครับเพราะว่าน้ำมันโช้คในท้องตลาดที่ติดรถมาเนี่ย มันจริงๆมันอาจจะ fix เบอร์มาแค่เบอร์5หรือเบอร์10นะครับแต่ตรงเนี้ยผมเลยทำขึ้นมาก็คือ
อืม
มีทุกหลากหลายเบอร์ให้เลือกตั้งแต่
อืม
2.5 จนถึงเบอร์ 20 นะฮะแล้วตรงเนี้ยมันสามารถใส่ได้ทั้งรถยนต์กับมอไซค์นะครับ
อืม
อืม
ต้องบอกว่า
ก็โช้ครถยนต์กับโช้คมอไซค์มันใช้เหมือนกันเหรอพี่
ใช่ คล้ายๆกันจริงๆคือต้องบอกว่าร้านโช้คที่ทำโช้คเนี่ยเขาก็ใช้พวกเนี้ยเอาไปใส่รถยนต์นะครับแต่ว่าเขามีสูตรของเขา
อืม อืม
เขาไม่หยิบเบอร์เนี้ยดื้อๆเขาก็จะมีสูตรผสมของเขา
มีสัดส่วนของเขา
ใช่ใช่แล้วก็แต่ละยี่ห้อก็จะมีperformance ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงเนี้ยต้องบอกว่าด้วยความที่เราเก็บน้ำมันเครื่องหลากหลาย
อืม
เราก็เลยมีทุก range ราคาแล้วก็ทุก performance ให้ลูกค้าเลือกนะฮะเอาง่ายๆผมว่าบางร้านนะเก็บแค่เบอร์10
อืม
20จบละอันเนี้ยตั้งแต่ 2.5 5 7.5 10 15 20 มีครบหมดเลย อันนี้คือลูกเล่นของที่ร้านคือเรายอมเก็บของเยอะขึ้นเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกได้ตามความต้องการในการใช้งาน
อืม อ่าผมสงสัยแล้ว2.5
อ่า
5 7 5 10เนี่ยคืออะไร
อ่า
มันผมกำลังจะถามว่ามัน
คืออะไรใช่ไหม อ่า
อืม
ต่างกันยังไงมันมีเพราะผมรู้สึกว่าน้ำมันโช้คก็คือน้ำมันโช้คอะพี่
มัน อ่า ครับผม
มันก็
ง่ายๆมันสูตรคล้ายๆเหมือนของรถยนต์เป๊ะเลยก็คือว่ายิ่งเบอร์เยอะยิ่งมีความหนืดเยอะขึ้น
ครับ อืม
พอมีความหนืดเยอะขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องของความแข็ง
อ่ะ
ของโช้คแต่ต้องบอกงี้ว่าจริงๆเนี่ยการออกแบบเนี่ยมันสัมพันธ์กันตั้งแต่เรื่องของน้ำหนักตัว คนขับ เครื่องเฟรมนะครับแต่ละยี่ห้อเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ย ใส่ยี่ห้อ Honda มา
อืม
ต้องใส่เบอร์ 5 ตลอดไม่ใช่ พอเป็น naked หรือเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น เขาอาจจะต้องใส่น้ำมันโช้คที่มันเบอร์หนืดขึ้น เพื่อให้รับกับไอตัวน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้น
น้ำหนักของเครื่องด้วย
อืม
นะครับ ก็เลยตรงเนี้ยก็เลยทำขึ้นมาเพื่อให้สัมพันธ์กัน
โอเคโอเค ครับ
อย่างโมตุนเนี่ยผมจะชอบอย่างหนึ่งคือ very light light medium อย่างเงี้ยเขาจะบอก range ของเขา
อือฮึ
ง่ายๆว่าเอ้ยอันนี้ก็คือนุ่มนะ
เอาง่ายๆเหมือน
ค่อยๆเอ้ยกำลังแบบ
เลขยิ่งเยอะยิ่งหนืดว่างั้นเถอะ
ใช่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 ครับใช่ใช่
ยิ่งน้อยยิ่งแบบ soft
แต่อย่างพวกนี้เขาก็จะมีสเปคมาจากโรงงานอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะต้องใส่
ส่วนมากจะมีครับ แต่ว่าบ้านเราก็มีคนที่ทำโช้คเก่งๆเขาก็มีสูตรของเขาเอง
อืม
นะครับ หรือแม้กระทั่งการ revalve การเปลี่ยนไอ้พวก solenoid อะไรบางอย่างที่อยู่ในโช้คอย่างเงี้ยก็สูตรใคร
ครับ
อืม
สูตรมัน เพราะจริงๆต้องบอกว่าที่ร้านเนี่ยก็รับ service เขาเรียกว่าขายพวกเนี้ยให้กับคนที่ทำโช้คหลาย ๆ ท่าน
อ๋อ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่เป็นคนดัง
อ๋ออย่างนี้
ครับโอเค
<laughs> เป็นคนดัง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องบอกว่าในการเซ็ตโช้คมันก็คงเหมือนกับรถที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะว่ารถสไตล์ไหนรถแบบว่า
อืม
อย่างรถแข่งอย่างแบบไปเป็น
ใช่ ใช่
แดร็ก แดร็กนี้มันต้องมีโช้คป่าวะ
ครับ มี
มี
รถเอาง่ายๆรถแข่งทั่วไปเนี่ย basic เหมือนกันหมดเลยแต่ลักษณะการใช้งานไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
การใช้แข่งไม่เหมือนกัน
เนี่ย
นะครับโดย basic เป็น
มันน่าจะแตกต่างกับพวกรถ circuit รถวิ่งแรลลี่
อืม
อ่า
อะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
อาจจะต้องปรับให้มีความหนืดขึ้นหรือ
ถูกครับถูกเพราะว่าอย่างแรลลี่เนี่ยเขาต้องวิ่งใช้ช่วงล่างตลอดเลย
ครับ
อืม
นะ circuit ใช้ช่วงล่างแต่ใช้อีกแบบหนึ่ง
กระแทกตลอด
อืม
นะก็คือเป็นเรื่องของการเข้าโค้ง
อืม
ใช่ไหมแต่โค้งก็จะ fix ว่าโค้งลึกโค้งไม่ลึกโค้งหักศอกอะไรเงี้ยนะครับแต่แรลลี่เนี่ยน่าจะเซตยากสุดเพราะว่าแ
ครับ ก็จะมีสูตร
อืม
ต่ละถนนที่ไปมันไม่เหมือนกันในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน มีครบทุกองศา
มีครบทุกองศาจริงๆ
อ่าแรลลี่อะไรอย่าง
อืม
นะครับก็จริงๆต้องบอกว่าอย่างถ้าเปรียบเทียบเหมือนน้ำมันโช้คเนี่ยก็เหมือนน้ำมันเบรก
เงี้ย
อ่ะไปต่อน้ำมันเบรกน้ำมันเบรก
อ้าวมันน้ำมันเบรกต่ออีกโอ้
<laughs> น้ำมันเบรกเนี่ยก็เหมือนกันครับมันก็มีรับตั้งแต่อ่ะคุณใช้รถธรรมดา
อ๋อมันเป็นดอท
ครับ
เบรกก็อาจจะแค่ประมาณ100 100 180หรือ200องศาต้นๆแต่พอใช้
ครับผม
high performance มากขึ้นมีถึง300กว่า
High performance คือหมายความว่าทนความร้อนได้
312
ความร้อน
เหมือนกับว่าเวลาเราขับรถ circuit อย่างเงี้ยเวลาเราเบรกใช้เบรกเยอะๆครับความ
ครับ
อืม
ร้อนสะสมเนี่ยมันจะเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
อ๋อ
ตัวพวกเนี้ย ถ้าใช้ไม่ถึงเอาง่ายเขาเรียกว่าเบรก fade อะเบรกไม่อยู่
ครับ อ๋อ
ง่ายๆคือเบรกไม่อยู่ ก็คือเข้ากองยางไปหรืออะไรสักอย่าง
คือมีระยะในของมันด้วยในแต่ละชนิดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่สมมุติว่าปกติเราเบรกเนี่ยในความเร็ว100เนี่ยใช้เวลาเบรกเนี่ยอาจจะใช้แค่2เมตรเบรก
ครับ อืม
แต่สมมติพอเบรกมัน fade ก็คือเบรกมันทำเกินเขาเรียกมันร้อนเกินนะครับ
ครับ
มันจะเบรกที่5เมตรซึ่งมันอันตรายมาก
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเราก็มี รองรับทุกๆการใช้งานใช้คำนี้ดีกว่านะ
อือฮึทุกประเภทการใช้รถเนาะ
อย่างเช่นพวก
มีทุกยี่ห้อจริงๆเลยนะ
นี้ตัว basic ก็คือรถทั่วไป
ครับผม
นะพอเราขยับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพวกของแบรนด์ดีละ Brembo TRW ATE อย่างเงี้
แบมโบ
อือฮึ
ยอันนี้พวก High Performance นะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ใช้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยอย่าง Dixel TRD Motul ยี่ห้อฟุกอะไรพวกเนี้ยเราก็มีครบหมด
อืม กลับกลายเป็นว่าที่นี่เป็นแบบว่าเหมือนกับ
ของเหลวทุกอย่างเนาะ
specialty นะเหมือนกับเป็นแบบกาแฟแบบว่าเขามาที่
เออ
อ่า
นี่ก็สามารถคุณสามารถเลือกแบบสิ่งที่เป็น
ใช่
specialty กับรถคุณได้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ผมว่าโหน่าสนใจมากแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีตั้งแต่ basic ยัน high performance
ถูกถูก
แล้วได้พี่ฟุกมาแบบเป็นพนักงานต้อนรับนะโอ้โห
เป็นหมอ
PC PC PC
เป็นเภสัช
เป็นเภสัชเป็นเภสัช
เป็นเภสัชเภสัชเภสัช
อืมจ่ายยาจ่ายยา
เภสัชจ่ายยาก็เรียกว่าจัดให้ คุ้มค่าเงินแล้วกันผมใช้คำนี้อย่างบางคนบอกเฮ้ยสเปคสูงแต่
ครับ
budget อาจจะน้อยหน่อย มันก็มีบางตัวแบบอ่ะง่ายๆบางทีเรามีของที่ ค้างสต็อกหรือเราอยากจะระบายออกเราก็จะมีราคาพิเศษให้
ก็คุยกันได้
เราก็คุยกันได้ก็บางทีจริงๆอยากคุยลูกค้าแบบไม่ได้มองว่าอุ๊ยคนรวยแล้วผมต้องเซิร์ฟคนรวยให้
อืม
อืม
แบบสุภาพกว่า นะถ้าลูกค้าที่เคยซื้อของที่ร้านจะรู้ว่าสันดานผมเป็นยังไง
แล้วถ้าเกิด walk in เข้ามาครับพี่แล้วแบบ
ครับ
ผมไม่รู้มีโจทย์เลยอ่ะพี่จะเซิร์ฟอะไรให้ผมหมายว่า
basic แรกๆก็คือต้องถามเรื่องทั่วไปก่อนนะครับ
อืม
การใช้งานใช่ไหมพี่เป็นยังไง
แต่ถ้าจะเอาจบเร็วตั้งงบเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
<laughs> คุยกันง่าย
ถูกป่ะ ไม่ใช่แบบแม่งล่ำกันแทบตายเอาพี่เอาที่มันแบบ450 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค ก็
แต่พอดีผมไม่ตังค์
คือต้องแบบว่ามีทุนมาก่อนนะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่จริงๆเราไม่ค่อยผมไม่ค่อยอยากพูดถึงเม็ดเงินเพราะบางทีลูกค้าเนี่ยเหมือนมีบางทีตั้งโจทย์ไว้แล้วเอ้ยผมจะเอายี่ห้อนี้1
อืม
3 4 5
อืม
นะครับแต่ผมบางทีแบบอ่ะสมมติยี่ห้อเนี้ยราคา 1,800 ยี่ห้อนี้ก็ 1,800 เหมือนกัน ผมอาจจะนำเสนอว่าเอ้ยลองเปลี่ยนดูไหม
อืม
หรือจะใช้แบรนด์1345 ดู
อ๋อ
แหมพี่ขับรถซะซิ่งแต่งซะเต็มเลยพี่จะใช้450 บาทมันก็ใช่เรื่องนะใช่ไหมอ่า
มีนะไม่ใช่ไม่มี
มีเหรอพี่ โอ้โห
มีนะไม่มีนะเยอะนะเยอะนะ
อ่ะเขา เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะพี่ว่ามันอาจจะทำให้รถเขา
อ่า
ก็ผมถึงบอกว่าทำไมเราถึงต้องให้ความรู้ลูกค้า
พังได้ อืม
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ดูถูกลูกค้าว่าเฮ้ยโหขับรถตั้งแพงทำไมใช้น้ำมันเครื่องถูกๆลูกค้าที่ลาวอ่ะ
บางทีเขาไม่รู้
ผมบอกเลยเมื่อ10 ปีที่แล้วผมไปนะใส่แต่น้ำมันเกรดถูกหมดเลย
อืม
เพราะไม่มีการได้รับความรู้พวกนี้เลย
เอาละครับ
จริง แม่งขับเฟอร์ใส่น้ำมันแบบ single grade เบอร์
จริงเหรอพี่พังไหม
ไม่รู้มันพังเพราะว่า
ก็อายุการใช้งานอาจจะน้อยลง
อยู่ไม่ถึงตอนมันพังเพราะว่าแบบแต่ว่าก็ต้องบอกเขาบอกเฮ้ย ผมว่าเขาไม่รู้เพราะผมไปคุยกับร้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้เขาคือเขาก็จะ
อ่า
เขาน่าจะ
รักแบรนด์ที่เขาใช้อยู่ตลอด
ใช่
เขามีอะไรเขาก็ใช้แค่นั้น
อ้าวแต่เอาจริงๆเมื่อกี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่า
ใช่ ใช่
GTR มันมีของมันเอง
ใช่
ใช่ใช่
เออ
<laughs> ก็เพิ่งจะมารู้วันนี้แห
ใช่
<laughs>
ละ
ใช่
เออ
อย่างเงี้ยก็คือจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้เราอะอยากให้ความรู้ลูกค้า เพราะว่า
อืม
ดีมาก
อย่างรถบางคันมันแพงมากหรือบางทีอะเอาง่ายๆนะมันไม่ได้แพงแต่มันไม่มีอะไร
ครับ
อ่ะยกง่ายๆอย่าง60
อืม
ไม่มีอะไรในเมืองไทยนะ พังขึ้นมาทีเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ ใช่ป่ะอันเนี้ยก็คือเราก็พยายามทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็น
อืม แต่อย่างเวลาที่ผมมาเลือกเนี่ยผมจะเลือกอันนี้ก่อนเลยนะเพราะว่าแพ็กเกจสวย
เนี่ยเนี่ย
ไม่เก๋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 
เท่เท่เน้นเท่
ครับครับ ก็ตัวนี้เป็น
อ่ะ
packaging ใหม่ด้วย
ก็ใช้เสร็จแล้วสามารถเก็บกล่องไปตั้งโชว์ได้
ใช่ใช่ผมไม่รู้นะถ้าชอบนะผมมองว่าพวกแกลลอนเก่าๆพวกเนี้ย เก็บไปเถอะครับ เดี๋ยวมันมี shelf life ของมัน แล้วมันมีเวลาเปลี่ยน packaging อยู่แล้ว
อือฮึ
มันจะกลายเป็นของเก่าโดยอัตโนมัติ
อ่ะ มีอะไรแนะนำต่อครับพี่
ครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
โอ้โหซุปนี่
โอ้ย
ซ่อนไปเยอะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
บ้าเยอะจัด
มีนะฝั่งนู้นไปถึงก็มีอ่าฮะ
ซ่อนไปเยอะ
โอ้โห
ก็จริงๆต้องบอกอยากเปิดให้เต็ม
เฮ้ยมี
แต่เนี้ยครับก็เป็นผมถึงบอกว่าผมเก็บหลายแบรนด์มากนะครับ อย่างเนี้ยอันนี้ญี่ปุ่น
ของจริง
อันนี้ ตอนนี้เขาขายให้กับอินเดียไป แต่ว่าน้ำมันเนี่ยทำที่ดูไบ
อันนี้คือมันคือแบรนด์เยอรมันหรือว่าอะไรพี่
กราฟ ตัวนี้เหรอครับ
ผมแบบรู้สึกว่าแบบชื่อ Groove Graph อะไรเนี่ยมันเหมือนแบบ
กราฟเนี่ยจริงๆ story เขามาค่อนข้างนานมากๆ
เหมือนยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาถ้าผมจำไม่ผิดเขาโตในยุโรป แล้วก็ตอนหลังเนี่ยที่ผลิตทั้งหมดอยู่ที่ดูไบ เพราะตอนนี้อินเดียเทคโอเวอร์ไปแล้ว
อืม
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เขาเป็น main sponsor ของ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แมนยู
แล้วพอเวลา
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไปติดพวกรถปอร์เช่มันโคตรเท่เลย
เขาอยู่กับปอร์เช่มาตลอด
เออใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
โฟกกับปอร์เช่
ฟอร์ด GT ด้วย
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ฟอร์ด
พวก
GT
GT
อะไรพวกเนี้ยแบบดูแบบโอ้โหเท่มากดูมีคุณค่าแบบว่า
ใช่ ใช่ ก็ต้องบอกว่ากราฟนี่เป็นนี่เป็น packaging ใหม่แล้ว packaging เก่า
อ่านว่ากราฟนะ
กราฟนะจะไปอ่าน
กราฟ
<laughs> โอ้
ก๊อฟกรุ๊ปอะไร
กราฟ
โอ้อ่ะ
ไม่เอานะ
อ่านเป็นกรุ๊ปตลอดเลย
กราฟ ก็มาสายพวกรถวินเทจเลยเอางี้ดีกว่านะครับเขาก็โตมากับรถวินเทจเลยนะครับ
อ๋อเหรอครับอืม ดีไหมครับพี่
อืม
ดีดีดีตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์แบบเอาง่ายๆก็เป็นแบรนด์หลักร้อยปี
ถ้าพูด ไอ้ยี่ห้อนี้เหรอครับ
นะครับใช่ครับใช่
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดอายุหลักร้อยอ่ะฮะอย่างเนี้ยอันนี้ก็เป็นพวก ญี่ปุ่น
อือฮึ
แล้วก็แต่จริงๆต้องบอกโซโนโก้อะถ้าดู NASCAR เห็นเยอะ
ครับ
ก็คือ Racing Fuel
ใช่
อ่า
ถูกไหม
ใช่
ใช่ใช่
แต่ว่าเมืองไทยไม่ได้เอาเข้ามาพวก Racing Fuel นะครับ แต่ว่า
โลโก้เขาได้เลยอะสน็อกโก้
ที่ผลิตของเขามีเยอะญี่ปุ่น เบลเยียม อเมริกา
อือฮึ
แล้วก็มีไทย
ครับ
ก็คือมา blend ที่ไทยในบางส่วนพวกตัวเล็กๆ เพื่อจะ save ค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ก็ formulate มาจากเมืองนอก
อืม
พวกเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกแบรนด์ ผมเรียกว่ามันเป็นพรีเมียม แต่ว่าก็เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าเข้าถึงง่ายนะครับ
อืม
อืม
ราคาหลักพันต้นๆ
ผมใช้อยู่วอลเวอรีน
พันอย่างเงี้ยโบเบลีนอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดีนะ แต่ว่า ขายกำไรเยอะๆไม่ได้ <laughs> เขาเสียราคากันเยอะใช้คำนี้แล้วกัน
แต่อย่างวาวารีนเนี่ยเราเห็นทั่วไปตามร้านมอไซค์
ใช่มันเขาถึงง่ายไง
เข้าถึงง่าย
อันนี้แบรนด์อะไรพี่
อันนี้เป็นแบรนด์เหมือนตัว
เฮ้ย
วินเทจอีกแล้ว
ที่เมื่อกี้เราโชว์อยู่ข้างใน
อันนี้ไม่ได้วินเทจนะแต่มันเหมือนวินเทจ
มันเออมันเหมือนวินเทจอะ
ตัวนี้ แบรนด์เซรีเนียครับ แต่มันเป็นตัวแบบทำชื่อ VS Gas
VS Gas
ครับ
โม
ก็วินเทจแล้วนะ เพราะว่าเขาเมืองไทยไม่ได้เอาเข้าแล้วอ่าฮะ
วินเทจ
อันนี้เก่าแล้วเหรอครับ
เริ่มเก่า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 
เริ่มเก่า
นี่น่าจะนี่เก็บไว้ในสต็อกน่ามีประมาณ น่ามี6 ปีขึ้นแล้วนะ
อืม
อืมเอาไม่แล้วมันไม่เสียเหรอพี่
คือจริงๆถามว่าเสียไหม ต้องบอกว่ามันเริ่มแยกชั้น แต่ถามว่าเขย่ารวมกันมันก็เหมือนเดิม
อ๋อ
เหมือนเขย่านมอ่ะ
อ๋อ
ครับ ถามว่ามันเสื่อมไหม ก็เรียนตรงๆว่าเคมีมันอาจจะมีบ้าง แต่น้อย น้อยผมเคยเก็บยี่ห้อหนึ่งไว้นะ10
อืม
ปี
ก็
แล้วมาใส่รถ มันก็ไม่เห็นพังนะ
อืม
ต้องถามว่าคุณใช้มันมากแค่ไหนมากกว่า คุณใช้มันโหดไหม
ครับ
ถ้าคุณใส่รถธรรมดาผมว่า พวกเนี้ยมันคือน้ำมันใหม่ มันไม่เหมือนแบบคุณใช้น้ำมันใช้แล้ว แล้วถ่ายออกมาทิ้งแล้วก็ไปใส่ใหม่
คือมันยังไม่
อันนี้ไม่เหมือนกันนะ
อืม
มัน oxidant แล้ว
คือมันยังไม่สัมผัสอากาศยังไม่อะไรไง
มันจะไม่โดนความร้อน Major คือโดนความร้อน
ก็
ครับ
ว่าง่ายๆอย่างพวกนี้ก็จะมีตัวเลขคล้ายๆกันหมด
เหมือนกันครับเหมือนกันคือต้องบอกว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขสากลทั่วโลก
เหมือนกัน
อืม
ใช้กัน แต่ว่าพวกค่ามาตรฐานอย่างพวกอย่างเงี้ยAPI SN หรือพวก CFFC อะไรพวกเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยแต่ละประเทศเนี่ยก็คือ major หลักๆ ก็คือยุโรปกับอเมริกา ก็จะใช้คล้ายๆกัน
อืม
ไม่เหมือนกันบ้าง แต่ตัวเลขพวกเนี้ยครับ general ทั่วโลกใช้เหมือนกันหมด
แล้วอย่างผมมีสมมติว่าผมมีรถคลาสสิกปี70คันหนึ่งของผมเองอย่างเงี้ยผมพี่ครับผมอยากมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพี่ฟุกจะแนะนำยังไงครับ
ครับผม ก็พื้นฐานนะครับ ถ้ารถประมาณนี้ผมดูเบอร์ 50 ไว้ก่อนนะครับครับ
50เลยเหรอครับพี่
หนืดไว้เลย
แล้วก็ เกรดเนี่ยคือถามว่าก็เลือกตั้งแต่ธรรมดาจนถึงเกรดสังเคราะห์ได้ เพราะว่ารถปีเก่าลึกๆเนี่ย เผลอๆปียุคนั้นๆน่ะสังเคราะห์มันยังไม่เกิดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้แค่ประมาณ semi หรือ mineral ก็ได้ เพราะรถพวกนี้ต้องบอกตรงไม่ได้ขับบ่อย
อืม
ใช่ไหมเราก็ประมาณสัก 4 เดือนหรือครึ่งปีเปลี่ยนถ่ายทีนึง
ครับ
อืม
ใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้สูงมาก แต่ว่าใช้ให้มัน match เฉยๆ
อืม
อืมโหความรู้เลย
ครับ
อ่า
โอเค
เชิงลึกก็ถามได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้จบทางปิโตรเคมีมา แต่ว่าผมได้รับการ training จากหลาย ๆ บริษัทมา
โอ้ ว่าง่ายๆว่าอยู่กับมันมาทั้งชีวิตอ่ะ
ก็อยู่มานาน หลายสิบปี
อืมอยู่กับมันมาทั้งชีวิตอ่ะ
ก็ประมาณสักเกือบเกือบ20 ปีได้20 ปี
อืม
แต่ถ้าจับจริง ๆ ก็ประมาณสัก15 ปีครับ
ครับ
ไม่ได้เห็นแต่เกิดอ่ะพี่
ก็เห็นแต่เกิดแต่ว่าไม่ได้สนใจ ต้องบอกนะ
อืม
แต่ว่าเราเป็นคนชอบรถ
โอ้แต่ว่ามันซึมซาบอยู่แล้วแหละ
ต้องบอกอย่างงี้ เราชอบรถเราชอบรถ
อืม
แต่ว่าคนหนึ่งเขาชอบรถซิ่ง เราชอบรถแต่งสวย
ในนั้นยังมีอะไรอีกไหมพี่
มีทุกอย่าง
ก็มีนะ แต่ว่าก็เป็นน้ำมันเครื่อง
ที่ซุกไว้
แต่ว่าเกือบมีทุกแบรนด์ทั้งโลกทั้งโลกเลยนะพี่เนาะ
อันนี้เป็นแบรนด์บ้านเรา
อันนี้อ๋อ PTT
อ๋อปตท
แล้วเบสิกแล้ว
ไง
เป็นตัว PTT ปตทนะครับ
ปตทกับว่าวาลีนอันไหนถูกกว่ากันวาลีนถูกกว่าเนาะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าราคาไล่เลี่ยกัน
ใกล้ๆกันไหม
ไล่ใกล้กันละใกล้กันละแต่ว่าถ้าพวกกึ่งสังเคราะห์เนี่ยปตทถูกกว่า
อืม
อืม
นะครับ เพราะว่าสูตรที่บอมลินใช้กับปตทไม่เหมือนกัน ออกแบบมาคนละแบบ นะครับ ก็ปตทเนี่ยก็ขายดีอันดับต้นๆของในร้านอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นแบรนด์คนไทยแล้วก็
เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่ายราคา reasonable ของแถมด้วยบางทีแถมลำโพงไอว่า
สบายกระเป๋า
อ๋
อ๋อ
แถมโทรศัพท์มือถือ
อ
โอ้โห
เคยมีรอบหนึ่งแม่งแถมเตาอบไอ้เหี้ยน้ำมันอันแค่นี้เตาอบแม่งอันเท่านี้โอ้โห
แม่งคนมาซื้อ มาซื้อเอาเตาอบแหละ
มีจริง
เหมือนมาซื้อเตาอบแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี
ถูก มีหมดมีหมดมีหมด
แล้วอย่างแบบซิ่งซิ่งเลยอะพี่ซิ่งซิ่งแบบเกรดน้ำมันดีๆหน่อย
ซิ่งซิ่ง ซิ่งซิ่งเหรอครับ
High Performance
High Performance ก็เหมือนที่ห้องด้านในที่เร
สุดๆเลย ในห้องนู้น
อ๋
าได้คุยกัน
อ๋อ
อต้องไปดูที่
เนาะ
ตัว
คลิปที่แล้วนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ครับใช่แล้วก็
โอเค
อย่างพวกเนี้ยแบรนด์โมตุนก็ถือว่าเข้าขายซิ่งแล้วเพราะอย่างเนี้ย10 60ก็มี พวกนี้ก็ใส่พวก M3 M5
อืม
นะครับแล้วก็เฟอร์ อย่างเงี้ยบางตัวเนี่ยของโมตุนเนี่ยเดี๋ยวนะ
อันนี้ใส่เฟอร์รารี่ได้ด้วยเหรอครับ
ตัวนี้ใส่ได้ครับเบอร์10 60พวกตัวเก่าๆพวก355พวกนี้ใส่ได้ครับแต่ถ้าเดี๋ยวนี้เฟอร์รุ่นใหม่ๆใส่แค่เบอร์40ลัมโบ 40เบอร์ลัมโบเดี๋ยวนี้ก็ใส่40แล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อโมตุนนี่ถือว่าเป็นแบรนด์พรีเมียมที่สามารถใส่รถซูเปอร์คาร์ได้เลย
ได้ครับได้ต้องบอกจริงๆเนี่ย HK ก็มีรุ่นที่ใส่กับพวก ซุปเปอร์คาร์ได้นะแต่ไม่ใช่รุ่นพวกนี้
อืม อ๋อ
อันนี้คือเป็นพวกแนวแบบ passenger car กับแอบซิ่งนิดนึงกลางๆ200กว่าม้าอะไรเงี้ยได้อยู่
อืม
เห็นชัดเลยไหมพี่ถ้าแบบว่าถ้าเราใช้ HK กับแบรนด์ยี่ห้ออื่นที่แบบว่าถูกกว่า
เอาง่ายผมเรียกว่าน้ำมันศูนย์แล้วกันน้ำมันติดรถมา
อืมอืมอืม
แล้วเปลี่ยนเป็น HK เห็นครับเห็นแน่นอน
เห็นเลยเหรอครับอืม
เห็นครับเห็นภาพ
จัดไหม
เมืองนอกนะ
คุณป้าไว้เลย
เมืองนอกเคยทำอย่างนี้แต่ว่าเขาเปรียบเทียบกับตัวธรรมดากับ 300V คือตัวแพงเลยของโมตุน
อืม
เปลี่ยนเสร็จแรงม้าขึ้นมา
อืม
เขาขึ้น dyno เลย
อืม
คือฝรั่งคือใช้วิทยาศาสตร์
อืม
ไม่ใช่มโน
มี
เปลี่ยนเสร็จไทยขึ้นเลย
มีตัวเลขอะไรเห็นชัด
รู้เรื่องเลยมีตัวเลขคุยแต่จริงๆต้องบอกว่าน้ำมันเครื่องที่เปลี่ยนใหม่ ม้ามันขึ้นอยู่แล้วเพราะว่า
อ่า
กำลังเครื่องมันดีกำลังเครื่องมันดีแต่ว่าก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก
ๆอืม
performance ของน้ำมันด้วยเหมือนกัน
โอเคงั้นอันนี้พอแค่
ครับผม
โอเค
นี้ดีกว่าหอมปอหอมปากหอมคอเหมือนเดิมครับก็
ครับ ครับผม ครับ
ติดต่อพี่ฟุกได้ที่เพจ
ครับเพจน้ำมันเครื่องแท้ต้อง Fast2fly ครับผมครับ
ก็ใครอยากได้ความรู้หรือว่ามากกว่านี้ที่เราพูดกันนะ
ครับ
อืม
ให้มาหาพี่ฟุกได้หรือว่าทักพี่ฟุกได้เลยผมว่า
ครับผม ครับ
มีอะไรบอกอีกกล่าวกันอีกเยอะเลยล่ะ
ครับ
หมายถึงความรู้นะโอเค <laughs> ขอบคุณมากครับไปแล้วครับ
ครับครับผมครับ